คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก คุณปอนเนี่ยมาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือหญิงปริศนาในชุดสีแดงเมื่อประมาณสักหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ครั้งนี้มาพร้อมกับเหตุการณ์ที่ได้พบเจอสมัยเรียนมัธยมที่ทำเอาหลอนทั้งหมู่บ้านครับ เหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบหก ปีที่แล้วครับ หลอนทั้งอำเภอ มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่เก้ากับสายของคุณปอนกันเลยครับ สวัสดีครับคุณปอน
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่แจ๊คั
สบายดีนะคร บ
สบายดีค่ะ
อ่าเราคุยกันล่าสุดหญิงปริศนาในชุดสีแดงเมื่อประมาณสักหนึ่งเดือนที่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะครั้งนี้มาพร้อมกับเหตุการณ์ที่ได้เจอสมัยเรียนมัธยมที่ทำเอาบอกว่าหลอนทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียวนี่
ค่ะ
<laughs> มาเป็นเพลงน้องเขาเลยนะฮะ
ค่ะ
มาเรื่องนี้เป็นยังไงครับคุณปอน
ค่ะ ขอเล่าเลยนะคะ
ได้เลยจ้ะ
แป๊บหนึ่งค่ะ
อ้าว
คือ
<laughs> ตกลงขอเล่าหรือขอแป๊บนึงอ๋อโอเคโอเคโอเค
<laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้น ค่ะ
อ่า
คือเรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่ปอนอยู่มัธยมสามค่ะ
อืม
เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง
อืม
ในตัวอำเภอของจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสานค่ะ
อืม
แล้วก็ในช่วงนั้นเป็นช่วงที่เอ่อมสามเทอมสองแล้ว
ครับ
เขามีจัดกิจกรรมกีฬาสีค่ะ ในระหว่างนั้นก็มีการจับฉลากเลือกสีเพื่อที่จะอยู่สีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ทุกอย่างก็เขาจะจัดกันทั้งหมดสามวันนะคะ
ครับ
คือโรงเรียนเป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างใหญ่ มีนักเรียน สองพันห้าร้อย คนนะคะ
อืม
มันก็เลยทำให้มีสองสนาม
ครับ
ก็คือสนามที่เอาไว้เข้าแถวหน้าเสาธง
โอ้โรงเรียนใหญ่นะเนี่ยสองพันห้าร้อยคนเนี่ย
หรือ หรือค่ะ ใหญ่มากค่ะ
อ๋ออ๋อ
แล้วก็จะมีสนามที่แบบอีกฟากหนึ่งก็คืออยู่ของข้างโรงเรียน จะเป็นสนามที่มีอัฒจันทร์เอาไว้เล่นกีฬา
ครับ อืม
นะคะ คือในตอนนั้นน่ะ ตอนมีความรักค่ะ ตอนแอบชอบรุ่นพี่มห้า
อืม อืม
เขาฮอต เราก็ไปจีบเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนที่เขายังไม่มีแฟน
อืม
ก็จะมีคนชอบเขาเยอะ
ครับโอ้คู่แข่งเยอะ
ซึ่งใช่ค่ะ คู่แข่งเยอะมากแต่เราก็ไม่ได้สนใจ
อืมอืม
คือฉันชอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม มารหัวใจ
ค่ะ
เออ
เราก็ไปจีบพี่เขาไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ปกติอะค่ะ เขาเขาก็คุยกับทุกคนเขา friendly อะค่ะ
อ่าอ่า
เราก็ไม่ได้อะไร จนกระทั่งอยู่ๆอะค่ะ มีรุ่นพี่คนนึงเป็นพี่ผู้หญิง
อ่า
เขาเดินเข้ามาหาเรา เขาก็ถามว่าใครชื่อปอน
ครับ
เราก็บอกหนูค่ะ เพราะตอนนั้นเราอยู่มสามเนาะ
อืม
เขาก็บอกว่า วันเลิกกีฬาสี วันที่สาม
อืม
ขอให้รออยู่ เพราะว่าจะตบ ปอนงงมากเลย
อืม อืมครับ
งงมากว่า
อืม
เอออะไรวะอยู่ๆก็มาแบบ ถามหาเราถามชื่อเราว่าใช่เราเปล่าแล้วก็บอกว่าจะตบเราเรื่องอะไรวะ
อืม ครับ อา
เราก็เลยให้เพื่อนไปสืบค่ะ
อืม
ก็คือ สืบจากตัวคนที่เขามาบอกนั่นแหละค่ะ
ครับ
ว่าใครเป็นคนที่จะตบเราแล้วตบเรื่องอะไร
อืม
ก็ไปได้รู้ว่าอ๋อ ขอให้พี่คนนี้ขอใช้ชื่อว่าพี่อแล้วกันนะคะ
ครับ
พี่อเนี่ยเขาอยู่ห้องเดียวกันกับพี่ผู้ชายหนุ่มฮอตคนนี้ค่ะ
อืม
แล้วเขาก็แอบชอบเหมือนกัน
ครับ
แล้วเขาเคยเห็นปอนอะ คือ ให้พี่พี่หนุ่มฮอตคนนี้ ขับรถแล้วเราซ้อนไปส่งที่บ้านอะไรเงี้ยเขาเห็นแล้วเขาไม่ชอบใจ
อืม
ก็ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องนี้ เราก็เลยตอบรับเลยก็คือให้เพื่อนไปบอกพี่คนที่เป็นตัวเชื่อมเนี่ย
อืม
ว่าโอเคตบก็ตบ หลังเลิก กีฬาสีนะแต่คือมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ
ครับโอ้โฮ
คือในตอนนั้นน่ะเราก็แบบโอเคตบก็ตบไม่เป็นไร
เออ เฮ้ยเฮ้ยเออ
รอ เอออะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึกของเราเนาะ
ครับ
ก็ทุกอย่างมันผ่านไปคือกีฬาสีวันที่หนึ่ง
อืม อืม
วันที่สอง แล้วก็วันที่สามสุดท้าย
อืม
วันที่พี่เขานัด คือเลิกแถวเจอแน่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เขาเป็นรุ่นพี่ด้วยอ่ะเราต้องโดนลุมแน่เลยเราก็คิดอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่ระหว่างที่เรายืนตั้งแถวกันทั้งหมด
ครับ
คือนักเรียนเยอะมากอะพี่แจ๊ค สองพันห้าร้อยคนนี้ไม่น้อยเลย
อืม
แล้วก็เขาก็จะมีพวกคือยุคก่อนสมัยก่อนเขาจะเป็นรถสองแถวเนาะปัจจุบันอาจจะมีหรือเปล่าไม่แน่ใจคือเขาจะเป็นรถสองแถวมารอรับ
ครับ อืม
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยต้องมาเรียนที่นี่แล้วก็แบบ หลายหมู่บ้านหลายตำบลคือเข้ามาเรียนในอำเภอค่ะ
ครับ
มันก็จะเป็นแบบนี้ จนกระทั่งเรารอ รอไปได้ประมาณคือทางคนทางโรงเรียนนะคะเขาให้เราตั้งแถวรอ
อา
เราก็รอที่จะเลิกแถว อยู่ๆค่ะ เสียงตามสายก็มา
อา
คุณครูประกาศ ขอให้นักเรียนทุกคน อยู่ในความสงบ
อา
นิ่งไว้อาลัยให้กับ นักเรียนที่เสียชีวิต
อ้าว
จากการประสบอุบัติเหตุ
อ้าว
ตกรถ ที่หน้าโรงเรียน
เออ
เราก็งงมาก
เออ
คือทุกคนอะในสนามอะ คือมันเป็นเสียงแบบเฮ้ยใครวะ
เออ
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยใครตายอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ คือคนก็หันแบบถามกันอะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าคือใครอะไรยังไง
ครับ อืม ๆ
อุบัติเหตุอะไรแบบไหนเราก็ไม่ได้ตอบเพราะว่าเขาก็มาตามเสียงเหมือนให้เรานิ่งไว้อะไรให้กับผู้เสียชีวิตอะค่ะ
ครับ
เราก็โอเค ทุกคนก็ มันก็มีความสงสัยแหละค่ะแต่เราก็แบบ
อืม
โฟกัสเรื่องโดนตบค่ะเราโฟกัสเรื่องโดนตบอย่างเดียว
ครับ โอ้ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย เรื่องนี้แบบต้องนัดตบกันเออ
ค่ะ เราเราโฟกัส
เออ
ใช่เขาบอกเขาจะตบเราเราก็ไม่รู้เขาจะมากี่คน
อา
เรามีสี่คนน่ะ
อา
คือ
<chuckles> ครับ
เราก็กลัว
อืม
กลัวด้วยสู้ด้วยค่ะอะไรเงี้ย รอแล้วก็คือเขาเลิก ประมาณบ่าย บ่ายสามโมงครึ่ง
อา
สี่โมงก็แล้ว ห้าโมงก็แล้ว
อ่า
ซึ่งปอนไม่สามารถอยู่ได้เกินนั้นนะคะ
ครับ
เพราะแม่ปอนดุมาก
อืม
กลับบ้านผิดเวลาเจอ แล้วก็จะขอเล่าอีกนิดนึงว่า บ้านของปอนนะคะ จะอยู่กึ่งกลาง ระหว่าง โรงเรียน
อืม
ห้าร้อยเมตร แล้วก็ตลาดสดห้าร้อยเมตร
ครับ
ซึ่งถ้าเดินทางหน้าบ้านจะเป็นเส้นทางที่ไปตลาดสดอะค่ะเพราะพ่อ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 แม่ปอนขายของชำ
อืม
อยู่ในตลาดสดขายของเบตเตอร์เลตอะค่ะอยู่ในนั้น
ครับ
ปอนก็ต้องไปเก็บของให้แม่ตลอดแล้วก็ส่วนโรงเรียนถ้าปอนไปตามเส้นทางหลักคือหน้าบ้าน
อืม
ปอนจะต้องเดินยาวเหมือนกันเพื่อที่จะไปโรงเรียน
อืม
แต่มันจะเป็นถนน ซึ่งเป็นที่ตัดด้านหลังของบ้านปอนเลยเป็นป่า
ครับ
คือทะลุไปเลย
อ่า
ก็คือเราจะแบบมันจะเป็นทางลัดป่าแบบที่ไม่ได้มีคนอื่นเดินนะคะจะมีแค่
อ่า
คนที่รู้เท่านั้นไอ้พวกหนีโรงเรียนไอ้พวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะรู้มันจะลัดป่าได้มันก็จะถึงหน้าโรงเรียนเลย
ครับ
แล้วหลังจากนั้น พอเรารอเขาอะไม่มาสักทีเราก็เลยบอกเอ้ยกูไม่รอแล้วนะบอกเพื่อน
อืม
กูกลัวแม่กูมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออกลับก่อนเราก็กลับมากลับมาเสร็จก็ไปเก็บของให้แม่ที่ตลาดแล้วก็กลับมาทำกับข้าว
อืม ครับ
คือยุคนั้นอะพี่แจ็คมันไม่ได้มีทีวีที่จะให้คนดูแล้วแบบนอนดึกอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
อืม ครับ
เรากลับมาก็ เอ่อกินข้าวกินปลาหนึ่งทุ่มแล้วก็ แม่ก็ให้เข้าห้องนอนแล้วอ่ะ เราก็เข้าไประหว่างที่เราเข้าไปก็
อืม
มัน เผลอหลับ
อ่า
ระหว่างที่หลับอะค่ะ หลับสนิทไปเลย
อ่า
อยู่ๆได้ยินเสียง เขามีคนมาเรียกปอนค่ะ
ครับ
ในฝันนะคะในฝัน ปอน ปอนเปิดประตูบ้านให้พี่หน่อย
เออ
ปอนก็งงว่าใครวะ
เออ
ในฝันนะคะ ก็เดินออกจากห้องมาแล้วก็มาแง้มหน้าต่างบานเกล็ดดูอะ
ครับ
เปิดม่านดู เฮ้ยพี่ออนี่หว่า
อืม
ในในในที่เราเห็นอะพี่ออเขาจะหน้าซีด หน้าเศร้า
ครับ
เขาใส่เสื้อสีแดง รัดรูป
ครับ
กางเกงสีขาวขายาว เขาจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆผิวคล้ำๆหน่อย
อืม
แล้วก็ เราก็มองเขา
ครับ
เฮ้ยพี่ออเขามาทำไมวะทำไมเขามาบ้านเราวะ คือคือในในในฝันมันก็จะแบบเหมือนเราก็ยังไม่ได้ปะติดปะต่อเรื่องที่เขาจะมาตบเราอะเนาะหมายถึงอะ
อ่าอ่า อ่าอ่า
เราก็แบบเอ๊ะเขามาอะไรยังไงแล้วเขาก็แบบ
อืม
ปอนให้พี่เข้าไปหน่อยคือเสียงเขาแบบน่าสงสารมากบวกกับหน้าตาของเขานะ
ครับ
ด้วยความที่ ผมสั้นอะเนาะ
อืม
คือเด็กเด็กมัธยมต่อให้เขาอยู่ม ห้าเขาก็ยุคนั้นนะเขาก็
อา
สั้นมากอะค่ะ
อา
เขาก็บอก ปอน อนุญาตให้พี่เข้าบ้านหน่อย
เออ
เราก็อ๋อรู้แล้วว่าเป็นคนนี้เรากำลังเปิดลูกบิดออกมา แล้วเราก็จะอ้าปากค่ะเรียกเขาว่าเออพี่เข้ามาสิในใจเราคิดนะคะ
อา อา อา
อยู่ๆมีคุณตาแก่ๆใส่ชุดสีขาว
ครับ
ผมสีขาว พูดเบรกขึ้นมาว่าอย่าให้เข้าไปนะเขาบอกเนี้ย
อืม อืม
ไล่ออกไปเราก็งงมากเราก็หันไปมองเขาว่าตาคนนี้เป็นใครวะอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วมาห้ามแต่พี่เขาก็แบบทรุดลงกับพื้นเลยนะคะคือบ้านปอนไม่มีรั้ว
อืม
มันเป็นแบบคือบ้านมันต่อๆกันแต่ว่าเป็นที่ใครที่มันนะคะ
ครับ
พี่เขายืนอยู่ในบริเวณที่เป็นหน้าบ้าน แต่ไม่ได้เข้ามาในเขตที่เป็นบันไดที่จะขึ้นไปในบ้านชั้นเดียวของเราอ่ะ
อืม
เขาก็นั่งทรุดลงกับพื้น แล้วก็ร้องห่มร้องไห้ว้าวอน ให้พี่เข้าไปเถอะ อนุญาตให้พี่เข้าไปเถอะ
อา
เราก็แบบ มันใจอ่อนแล้วเราก็แบบเอ๊ะทำไมเราจะให้เขาเข้าไม่ได้วะนี่บ้านเราในความรู้สึกของเราเราก็จะอ้าปาก
อา
สักพักจะเหมือนจะแบบอนุญาตอะค่ะ คุณตาแก่ๆนี่ก็แบบ ตะคอกใส่เราอะ
ครับ
บอกว่าอย่าให้เข้ามา
อา
กลับไปนอน
อา
เราก็สะดุ้งตื่นเลยค่ะ
ครับ
ตอนนั้นพอเราสะดุ้งตื่นเสร็จ เราก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะเพราะตอนเช้าเราก็ทำกิจกรรมของเราไปเนาะ
อืม
แล้วก็ ทีเนี้ย ระหว่างที่เราออกมาอยู่ๆเพื่อนสาวค่ะในกลุ่มอะค่ะ ที่รอที่รอจะโดนเขาตบกันเนี่ย
ครับ
เขาก็ปั่นจักรยานมาแบบ เหมือนแบบตั้งหน้าตั้งตาเพราะเราอยู่ในอำเภอแต่เราอยู่คนละหมู่อะค่ะ
อืม
มันก็จะไกลเขาก็ปั่นจักรยานมาหาเรามึงมึงเขาเห็นเรากวาดบ้านอยู่หน้าบ้าน อะไร มึงมาอะไรแต่เช้าอะไรเงี้ยมึงรู้ไหมว่าใครตาย
ครับ
ใครตาย พี่อ
เออ
พี่อตาย
เออ
เฮ้ยตายไงวะเราก็ถาม เขาซ้อนรถแอลอะค่ะสมัยก่อนรถแอลมันจะสูงเนาะ
ครับ ครับ
เราขี่คือ ไม่ได้ประสบอุบัติเหตุอะไรเลยนะคะ
อืม
คือคนคนขี่อ่ะเขาขี่เลี้ยวตีโค้งเข้าไปที่โรงเรียน
ครับ อา
เป็นประตูทางเข้า เสร็จแล้วพี่อล่วงจากรถตกลงมาคอหักตายค่ะที่ตรงนั้นเลยค่ะ
อ๋อร่วงจากมอเตอร์ไซค์คือมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ล้มนะ
ใช่ค่ะ
เออเออ
คือเขาเลี้ยวเข้าไปแล้วก็
เออ
คือเขาเป็นคนซ้อนนะคะ
เออ
แล้วเขาก็ล่วงแล้วก็ตกลงมาคอหักตายตรงหน้าโรงเรียนเลย
เออ
เราก็ พอฟังมันพูดจบเราก็ลูบแขนเราขนลุกไงมึงเราก็เลยพูดกับเพื่อน
เออ เออเดี๋ยวนะมีมีคนสงสัยผมเออผมก็สงสัยลืมถามว่ารถ
กูฝันเห็นพี่อ
L คือรถอะไรอ่ะ
อ่ารถ L มันคือ Honda L มันเป็นพวกเหมือนพวกอ่า เอ่อพวกเซอร์ปิโก้พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันเป็นรถสูงๆอ่ะถูกถูกต้องค่ะ
รถรุ่นใหญ่ๆอ่าถ้าเซอร์ปิโก้อ่า
มันจะเป็นเซอร์ปิโก
เอ็น เอสอาร์
้
อะไรพวกนั้นใช่ไหมอ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
ใช่ค่ะแล้วแล้วมันจะเป็น Honda L อะค่ะจะตูดแหลมๆอะ
อ่าอ่า อ่าโอเคโอเคโอเค
ค่ะ
ครับ
มันจะสูงหน่อยเนาะค่ะ
อ่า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 
ค่ะทีเนี้ยเสร็จ พี่เขาก็ซ้อนแล้วเขาก็ล่วงมาพอเนี้ย
อืม
พอเพื่อน เขาบอกเราปุ๊บ
อ่า
เราก็รับรู้แล้วเราก็บอกมึง มึงรู้ไหมว่ากูเจออะไร
อืม
กูฝันถึงพี่ออ แล้วสิ่งที่ปอนถามเพื่อนแล้วปอนก็เล่าเหมือนอย่างที่ปอนเล่าพี่แจ็คฟังแล้วค่ะ
ครับ
ว่าปอนฝันอะไรยังไงแล้วก็เราบอกเพื่อนว่ามึง
อืม
พี่ออตายในชุดเสื้อสีแดงกางเกงสีขาวใช่ไหม
อืม
มันเลยถามมึงรู้ได้ไงก็กูฝันไง
อืมอืม
เพื่อนเลยบอกแล้วก็ขนลุกวิ่ขนลุกแล้วหลังจากนั้นคือปอนกลัวมาก
อืม ครับ
คือ เราเราคือเราอ่ะไม่กล้าไปไม่กล้าลัดป่าไปที่หน้าโรงเรียนละ
อืม ครับ
กลัว
อ่าอันนี้ไม่รู้จะกลัวผีหรือจะกลัวโดนดักตบนะเดี๋ยวนะครับ
เราก็เลย ค่ะ
โอ้โห
ทีนี้เราก็กลัว
เออ
เราก็เลยแบบเฮ้ยกูไม่ไปละ
เออ
กูไม่ลัดไปหน้าโรงเรียนแล้วยอมเดินไกลค่ะไปหลังโรงเรียนค่ะพี่แจ๊ค
อ๋อ
คือ คือปกติเราต้องเข้าหน้าโรงเรียนเนาะ
ครับ
แต่เราอ่ะไปท้ายโรงเรียนแล้วพี่คิดดูโรงเรียนมันใหญ่อ่ะเราต้องเดินไปไกลขนาดไหนอ่ะ
อืม
จากห้าร้อยเมตรอ่ะ เป็นหนึ่งกิโลเป็นหนึ่งกิโลอ่ะพี่เพื่อที่จะแบบเลี่ยงเลี่ยงที่จะไปตรงที่หน้าที่พี่เขาเสียชีวิต
อ๋อ ครับ
หลังจากนั้นขึ้นมา ผ่านไปวันที่หนึ่ง วันที่สองวันที่สาม
อืม
เริ่มมีเสียง คนล่ำลือค่ะด้วยความที่ปอนอ่ะ
อ่า
ขายของอยู่ในตลาด
ครับ
คนเขาลือกันมาเขาเล่ามา ว่า ไอ้ผีที่ไอ้คนที่มันไอ้เด็กนักเรียนที่มันแบบโดนไอ้ที่มันตกแล้วก็ตายอยู่หน้าโรงเรียนมันเฮี้ยนมาก
อืม อืม
เนี่ยยังไม่ถึงเจ็ดวันเลยสามวันเอง
อืม
มันนั่งร้องไห้อยู่หน้าโรงเรียน
อืม
แบบ เออเขาจะนั่งเลยจากที่เขาเสียชีวิตไปประมาณสักประมาณห้าเมตรสิบเมตรนะคะ
ครับ
แล้วเขาก็ อันนี้คือสิ่งที่เขาเล่านะคะในตลาด
ครับ
เขาเล่ามาว่ามันมีผู้ชายคนนึงคือเขาก็ขับรถมาประมาณสามสี่ทุ่มสามสี่ทุ่มเองนะคะพี่
อืม อืม
แล้วก็ด้วยความเมื่อก่อนอะต่อให้เป็นโรงเรียนยังไงยิ่งโรงเรียนที่มันแบบมีพื้นที่กว้างๆใหญ่ๆขนาดเนี้ย
ครับ
มัน คือหน้าหน้าโรงเรียนมันจะเป็นทางโค้งหลายหลายโค้งค่ะ
อืม
แล้วก็บริเวณเนี้ยมันไม่ใช่แค่พี่ออที่เสียชีวิต
ครับ
เขาเป็นอ่ามีศักดิ์เป็นอาของปอนนะคะ
อ่า
เขาเสียชีวิตที่นี่โดนสิบแปดล้อ
อ๋อ
เหยียบเลยค่ะ
โอ้โห
อันนี้คืออันนี้คือปอนไม่แน่ใจว่าถึงร้อยศพหรือยังเนาะแต่หมายถึงว่าคืออาคนที่เป็นแบบ
อืมอืมอืม
มีศักดิ์เป็นญาติแท้ๆของเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็เสียชีวิตที่นี่เขาเป็นรุ่นน้องเราปีนึงแต่มีศักดิ์เป็นอา
ครับ
แล้วก็ พอมีคนมาเจอใช่ไหมคะเขาก็ไปถามไงว่าหนูเป็นอะไรมานั่งร้องไห้ตรงนี้
อืม
ปรากฏว่า เขาเงยหน้ามาเนี่ย คอเขาแบบ มันเหมือนคนที่แบบคอมันหักเนาะ
อา อาๆๆอา
มันก็แผลไปด้านหลัง แล้วก็ ตาก็น้ำตาคือเป็นสายเลือด
ครับ
แล้วก็หน้าแผลถลอก คือเขาก็ไม่ต้องพูดอะไรแล้วเขาก็รู้ว่าผีแล้วอะค่ะเขาก็วิ่งแบบ
อืมอืม
วิ่งวิ่งหนีอะ
ครับ
วิ่งหนีแบบจนวิ่งล้มแบบ จนมีปัญหาอะค่ะ
ครับ
ทีเนี้ยในตลาดเขาก็เลยลือกันว่าแบบ เอ้ยทำไมมันไม่เอาอะไรมาสวดมันสวดหรือเปล่านะ
อืม
คือมันมาเชิญวิญญาณหรือเปล่า คนที่อยู่ในหน้าโรงเรียนนะคะมันจะมีร้าน อ่าไม่ระบุร้านนะคะเอาเอาเป็นว่าชาวบ้านที่อยู่หน้าโรงเรียนอะ
ครับ ได้ครับอืม
ค่ะเพราะถ้าระบุรู้เลย
อืม
คือมันเขาจะอยู่แบบหน้าโรงเรียนเนี่ยเขาได้ยินเสียงร้องไห้ทุกคืนเลย
ครับ
จนเขาทนไม่ไหว เขาต้องไปคุยที่โรงเรียน ถามว่า อ่าคุณครู ตอนที่เขามาเชิญตอนที่เขามาเอาศพเชิญวิญญาณเนี่ยเขาได้มาเชิญวิญญาณอะไรหรือเปล่า
อืม
เขาก็บอกว่า ไม่ได้เชิญ
อืม
แล้วมาเชิญตอนที่เผาไปแล้วอะค่ะ มันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมคะ
ใช่
เราก็ยังยังเห็นอยู่อย่างนี้
อืม
แต่ที่มัน เป็นทำให้หนักที่สุด ของในตลาดที่แบบลือกันจนไม่มีใครออกมาเลยค่ะ
ครับ ครับ
เพราะว่าคือเขาเขาส่องดูนี่คือยังเห็นเขาจะเดิน
อืม
เขาจะเดินแบบคือเหมือนเหมือนกับ อ่าตรงที่เขาเสียชีวิตแล้วก็ในพื้นที่โรงเรียนนี่เป็นของเขาเลยอะค่ะ
อืมคือเดินไปทั่ว
เขาจะเดิน ใช่ค่ะ
เออ
เดินไปทั่วแล้ว
อา
ด้วยความที่ มันมีคุณลุงคนหนึ่ง
อืม
เขาหาปลา ด้วยความแบบเป็นโรงเรียนแล้วแบบมีพื้นที่ที่เป็นแบบโรงนาด้วย
ครับ อา
เขาให้นาคนเช่าด้วยอะค่ะ
ๆอืม
มันก็จะพอมีนามันก็มีน้ำเนาะมีน้ำมีปลามีกบมีเขียด
ครับ
คุณลุงเขาก็จะเป็นคนที่แบบหากบหาเขียดเก่งมาก
อา อา
คนเนี้ยเพราะว่าเขาต้องเอาไปขายที่ตลาด คนรู้จักเขาเยอะ
ครับ
ตาลุงคนเนี้ย พอแก ไปหาประมาณสักสี่ห้าทุ่ม
อา อา
แกไปหาเสร็จแล้วแกกลับมาพอดีว่าฝนตกค่ะแกก็เดินแบบด้วยความแบบ
ครับ
ไม่เดินทางตรงอ่ะแกเดินทางลัด แกก็จะเดินลัดสนามอัฒจันทร์ของโรงเรียน
อืม
ไอ้ฝั่งด้านสนามด้านข้างอะค่ะ แล้วก็เดินเดินเดินมาแล้วก็มาเห็นเด็กผู้หญิงเสื้อแดงเนี่ยนะคะ
อืม
นั่งอยู่ตรงอัฒจันทร์
ครับ
ฝนตกตากฝนอยู่ ลุงถามว่าเอ็งเป็นไรเอ็งมานั่งตรงนี้เอ็งไม่กลับบ้าน
อา อา
เอ็งมานั่งตากฝนเนี่ย แกก็เดินไปใกล้ๆเขาเลยนะคะ พอไอ้พอเขาแบบ เปิดหน้าขึ้นมา
อืม
เขาก็บอกว่าหนูเหงาลุง
อืม
อยู่เป็นเพื่อนหนูหน่อย
ครับ
พอสิ่งที่เห็นน่ะ ไอ้คอมันห้อยตรงบ่าเลยค่ะ
เออเออๆ
แกแบบแกทิ้ง คล้องปลาทิ้งอะไรทุกอย่างแล้วก็แกก็วิ่งจับไข้หัวโกนออกไปเลยอะค่ะ
ครับ ครับ
พอหลังจากที่ออกไปได้เสร็จ เอ่อคนก็ลือไงคะ
อืม
เพราะว่าตาคนนี้เขาเป็นที่รู้จักในตลาด
ครับ
เพราะเขาเป็นคนหาของมาขายในตลาด แกจับไข้หัวโกนถึงเข้าโรงพยาบาลเลยค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นคนก็แบบ
อืม
เป็นข่าวลือกันว่า คนนี้เจอคนนั้นเจอ
เออ
คือคือเขาเฮี้ยนมากอะ
ครับ
ปอนก็แบบเรารู้เพราะเราอยู่ในตลาดเรารู้ทุกความเคลื่อนไหวแต่เราไม่ได้เห็นเองกับตัว
ครับ ครับ
เราก็แบบ เฮ้ยกูไม่ไป
อา
แต่เราก็แบบเวลามันก็ผ่านมาประมาณห้าเดือนแล้วค่ะพี่แจ๊ค
อืม
เราก็คิดว่าเออมันก็แบบไม่ได้ยินข่าวลือเลยแล้วนะมันน่าจะซาละมันซาแล้วล่ะไปแล้วหนูคิดเงี้ยเพราะตอนนั้นหนูก็
เงียบแล้วมั้ง ไปแล้วมั้ง เออเออ
มันช่วงปิดเทอมแล้วก็จะแบบ หนูไม่ได้เรียนที่โรงเรียนนี้แล้วหนูไปอยู่ที่
อืม
ปวชแล้วค่ะ
อา ๆๆ
หมายถึง
ครับ
เราก็แบบ มีแฟนใหม่ ชอบคนใหม่ แล้วด้วยความที่แบบ เมื่อก่อนมันไม่ได้มีโทรศัพท์มือถือมันมีแต่ตู้หยอดเหรียญ
อืม
แล้วก็ตู้ทุกที่เราจะรู้ว่าแบบเออตู้ตลาดเต็มแน่ตู้ตรงนั้นเต็มแน่ แต่ตู้ที่ไม่เต็มคือตู้องค์การโทรศัพท์
อืม
แต่เราต้องผ่านสนามนี้
อืม
แต่เราก็คิดไม่มีอะไรหรอก เนี้ย
ครับ
ผมก็ปั่นปอนก็ปั่นจักรยานไปเลยค่ะ แบบมุ่งมั่นเพื่อแบบเราจะคุยกับผู้ชายอ่ะ
อ๋อ ครับ เออๆเออ
เราจะคุยกับผู้ชายค่ะ แล้วตู้องค์การโทรศัพท์จะเป็น
ผีเผลอไม่สนใจแล้ว
ไม่สนค่ะตู้เราอ่ะ
ไปไปเกิดแล้วไม่อยู่แล้ว เออ เออ
แล้วตู้ที่เหลือ
เออ
คือต้องเป็นตู้องค์การโทรศัพท์มันไม่เต็มแน่นอนถ้าตู้อื่นเต็ม
อา อาๆ ครับ
เราก็ปั่นดันโดนไป
อืม
ไปแบบเพราะว่าด้วยความที่สนามเนี้ยมันจะติดกับ องค์การโทรศัพท์และและอำเภอค่ะ
อา ครับ
เราก็ไปเลย ไปเสร็จปุ๊บก็คุยสนุกสนานกับผู้อะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยเสร็จปุ๊บเราก็กลับ
อืม อืมอืม
ระหว่างที่กลับอ่ะพี่แจ็ค
ครับ
ปั่นจักรยานมา
อา
เสียงของพี่อ
เออ
ตะโกนเรียกปอน
เออ
ปอน
เออ
มาหาพี่หน่อย
ครับ
แล้วแบบ เรียกปอนแบบนี้สามครั้ง
อืม
พี่ตอนนั้นอะปอนอะขนอะ แขนหัวมันลุกขึ้นแบบ
อ้อ
คือแบบเสียงของเขาเป็นเสียงที่ที่ปอนยังยังจำในโสตประสาทได้ทุกวันเนี้ย
ครับ
ที่เขาเลี้ยงเรียกเรียกเราแบบสามครั้ง
อา
แบบมันเป็นเสียงที่เยือก
เออ
กังวาน ในสนามแล้วเราตอนนั้นเราปั่นจักรยานแบบไม่คิดชีวิตเลยพี่
ครับ
ปั่นปั่นปั่นแล้วเราก็แบบ เฮ้ยมึงยังอยู่อีกเหรอ
อา ครับ
เฮ้ยมึงยังไม่ไปอีกเหรอ
เออ
เราก็แบบ กลัวมากอ่ะ
ครับ
เราก็มาเล่าบอกเพื่อนแล้วเราบอกพ่อพ่อก็เลยบอกว่าบางทีอ่ะ คือเราก็เลยเล่าว่าแบบเขาจะมาตบเราอะไรอย่างเงี้ยพ่อบอกว่าบางทีเขาคาใจอะไรหรือเปล่า
อืม ครับ เออ
เขาอยากคุยอะไรหรือเปล่าเราก็แบบ
จิตสุดท้ายของเขานะ
อ๋อพี่แจ็คพูดถูกเลยอันนี้เรื่องก็มีประมาณนี้ค่ะพี่แจ็ค
เออ ใช่ไหม
ค่ะ
คือจิตสุดท้ายของเขา
ค่ะ
คือ เขาจะตบ
เขาจะตบเราอ่ะ
<laughs> นี่จริงเปล่าเนี่ย <chuckles> คิดอย่างนั้นเลยใช่เปล่า?
จริงค่ะ
เออเออเออ
ใช่ค่ะปอนปอนก็เลยไม่รู้ว่าแบบเอ๊ะที่เขา
<chuckles>
มาเรียกเราคืออะไรยังไงเขาจะเคลียร์หรือว่า แบบไหนเพราะเขาตายไปโดยที่แบบ
ปอน มาหาพี่หน่อย
ค่ะ
พี่
ค่ะกังวานสามรอบ
ขอ ขอตบ หน่อย
พี่แจ็คก็
แล้วมันเรื่องผู้หญิงอ่ะ มันศักดิ์ศรีนะ
ค่ะ
มันศักดิ์ศรีนะเรื่องของการโทษนะ
จริงค่ะอันนี้พี่แจ็คพูดถูกค่ะ
สมัยก่อนคือมันการใช้ความรุนแรงเป็นเรื่องที่มันไม่ดีอยู่แล้ว แต่ในยุคสมัยเรียนน่ะนะครับผู้หญิงนัดตบกันหลังเลิกเรียนเนี่ยมันเป็นเรื่องของความบันเทิง
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วพอไปถึงอ่ะส่วนมากจะไม่ตบกันสมัยก่อนนะ จะยืนจ้องกัน
ค่ะ
อ่าแล้วก็จะมีเพื่อนยุผลัก
โอ้ยพี่เขาเยอะ
ผลักยุ
เขาจะมี
อ่า
ใช่ค่ะ
อ่าเหมือนผมอ่ะ
พวกเยอะไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ผู้ชายก็เหมือนกันผู้ชายแบบเอ้ยนัดโทษนะนัดต่อยกัน
ค่ะ
เอ้ยเจอกันหลังเรียนผลสุดท้ายไปถึงเนี่ยไม่มีการต่อยกันสักครั้งหนึ่งส่วนมากเอาไหล่มาชนกันปัก
ค่ะ อือหือ
ปักเอาดิเอาก่อนดิเอาก่อนดิเอาดิผลสุดท้ายชนกันไปชนกันมาแยกย้ายกลับบ้านเสียเวลากลับไปดูการ์ตูนที่บ้านต่อ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เออ
จริงค่ะ
นะฮะ
แต่ปอนก็แบบ หลังจากนั้นคือที่ที่ปอนไม่ได้ไปเจออะไรของเขาอีกเพราะว่าเราไม่ได้เรียนที่นี่แล้วไงคะ
อ่า อืม อืมอืม
เพราะเราแบบจบมสามแล้วก็ไปเข้าปวชอีกโรงเรียนหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมเออเท่ากับว่าเหตุการณ์ที่บอกว่าหลอนหลอนทั้งอำเภออ่ะคุณปอน
แต่ว่า ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดเลยมันกินระยะเวลาเท่าไหร่
เป็นปีค่ะ
หูยเหรอ
ถ้าบอกถ้าบอกพี่กับ มันจะมีคนพิมพ์แบบไอ้นี่เลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เพราะว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่รุ่นของปอนนะคะคือตอนนี้ปอนอายุสี่สิบเอ็ดเนาะหมายถึง
อืม ครับอืม
คือคนที่อยู่ในรุ่นตรงยุคนั้นนะมันก็จะมีคนที่แบบเพราะมันเป็นโรงเรียนมัธยม
อืม อืม
มันจะมีคนที่อยู่ในอ่าหกปีของเราอะ
อืม
ที่เขาจะรับรู้ในเรื่องนี้
ครับ
แล้วก็แล้วด้วยความที่โรงเรียนเนี้ย ข้างหน้าค่ะที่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 ส่งรูปให้ดูอะค่ะ
อืม อืม
เขาอะตรงเนี้ยตายเยอะมาก
ครับ
แต่ว่าในในกรณีของพี่เขาอะมันเป็นเรื่องที่แบบมันไม่น่าจะตายอะค่ะ
อืมอืม
เขาแค่ร่วงลงจากรถเองอะเขาเขาไม่ได้ไปไปประสานงากับใครไม่ได้ชนกับใครเลยแต่ว่า
อืม
เขาตกลงมาแล้วเขาคอหักเสียชีวิตเลย
โอ้ยมันมันมันพูดยากว่าโอ้ยโอกาสที่มันไม่น่าจะตายมันต้องดูว่าตรงนั้นอะตกไปโดนอะไร มันมีอะไรรถมันวิ่งอยู่เท่าไหร่ อ่าแล้วมัน
ถนนตอนนั้นน่าจะเป็นประมาณ
ตก
สามเลนมั้งคะประมาณนั้นแต่ตอนนี้น่าจะสี่ห้าหกเลนแล้วมั้งคะค่ะ
เออ นั่นแหละตกไปอ่ะผมว่าโอกาสมันก็มีคุณปอนที่จะเสียชีวิตได้อ่ะ
พี่เขาอาจจะตายแบบแบบแบบไม่รู้ตัวมั้งคะใช่ไหมคะพี่แจ๊คเพราะว่าแบบอยู่ๆเขาก็
อืม
เหมือนเขาเป็นผู้ซ้อนนะคะเหมือนเหมือนแบบเป็นผู้ซ้อนแล้วก็แบบเหมือนอาจจะแบบ
ไม่รู้สิ อืม
ร่วงร่วงตกแบบไม่รู้ตัวเนี่ยอันนี้ปอนแค่เดาแต่ว่าเพราะว่าพี่เขาแบบ
อืม อืม
เฮี้ยนแบบถึงขนาดแบบเพราะในรูปลักษณ์ของเขาอะ
อืม
คือเวลาที่เขาแบบที่คนเห็นก็คือเขาจะร้องไห้แบบ
อืม ครับ
ตาเป็นเป็นเลือดตาแดงแล้วก็
อืม
มีรอยถลอกที่แก้มนิดนึงแต่สิ่งที่พี่เห็นบางทีคอเขาจะ
อืมอืม
หักไปทางด้านหลัง
อืม
หรือบางทีก็คล้อยอยู่ตรงบ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สิ่งที่คนเขาเห็นกัน
โอ้ ครับ เป็นปีนะกว่าจะ
เป็นปีเลยค่ะ
เงียบ นะครับแต่ผลสุดท้ายคือเราอะคนแรกเลย
ใช่ค่ะ
ที่เขาที่เขามาหา
ค่ะ
ในฝัน
ใช่ค่ะ
เออมาหาที่บ้านเลยอ่ะอืม
แต่วันนั้นน่ะ ถ้าปอนอนุญาตไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะพี่แจ๊คคือเราก็เดาไม่ถูกเนาะ
เหมือนเจ้าที่เจ้าทางเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านช่วยไว้แหละ
ใช่ค่ะพ่อบอกว่าเจ้าเจ้าที่อ่ะเป็นคนช่วย
อืม อืม
พ่อบอกว่าบางทีอ่ะด้วยความที่เรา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 มองตอนมองจากจากในมุมของเราว่า
อืม
อย่าทัก อย่าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนถ้าเราทักเราแบบเหมือนถ้าเราอนุญาตเขาเข้ามาแล้วแบบ
อืม
เขาก็มีสิทธิ์เหมือนเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
อืมนะฮะ
ค่ะ เรื่องก็มีประมาณนี้ค่ะ
โอเคโอเค ได้ครับคุณปอนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของหลอนทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียวจริงๆ
ใช่ค่ะ
อ่า <laughs> ขอบคุณมากๆคุณปอนที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครั้งหน้าถ้ามีเรื่องอะไรอีกก็ติดต่อมา
เหลืออีกสองเรื่องค่ะพี่แจ๊คก็จะ
ได้
ก็จะปิดฉากของของคนที่คนเล่าชื่อปอนแล้วค่ะไม่มีเพราะว่าจะเป็นเรื่องที่ประสบการณ์ตรงมีแค่นี้ค่ะค่ะ
เออ อ่าเผื่อมีคนอื่นฝากมาเล่าไง
ไม่กล้าเล่าอ่ะมีมีมีอีกเรื่องนึงที่แบบเป็นแบบเหมือน
เออ
เหมือนอันนี้แค่เกริ่นนิดนึงนะคะมันจะมีแบบเหมือนต้องไปเก็บรายละเอียด
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
เป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ
คนใกล้ตัวที่เขาแบบจมน้ำเสียชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเคได้ครับยังไงก็ลองคุยกับทางทีมงานดูก็แล้วกันเอาสะดวกเมื่อไหร่ก็ติดต่อมานะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค ขอบพระคุณจ้าสวัสดีครับ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยกังนำคลินิกอันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก